สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเจอกันอีกแล้ววันนี้ไม่ได้เจอกันนานหลายวัน วันนี้ ผมจะมาแนะนำโทรศัพท์ รุ่นราคากลางๆนะครับผมที่ คนมีงบประมาณพอซื้อหาได้ซื้อหามาใช้นั่นก็คือ Samsung galaxy a ศูนย์ สี่ s รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมจะมีกล้องมาสามตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซล นะครับผม ส่วนการชาร์จส่วน แป้นชาร์จนั้นการชาร์จนั้นจะชาร์จแบบ Type C นะครับผมไม่ Micro ยู เอส บี เหมือนเก่าแล้วเพราะว่า Type C จะชาร์จ ด้วย ชาร์จเร็วไฟเต็มเร็วนะครับผมจะเป็นมาตรฐานต่อไปในอนาคต ทีนี้เรามาดูส่วนรวมนะครับผมดูตัวจอ ก็จะมีกล้องให้สามตัวแฟลชหนึ่งตัว นะครับรุ่นนี้เป็น Android สิบสาม นะครับถ้าอัปเดตแล้ว นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเอ่อ เทคนิค ต่างๆซึ่งจะมีในคลิปต่อๆไปยาวๆเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ Samsung แฟนๆ Samsung ทั้งหลาย ที่ใช้โทรศัพท์ปานกลางนะครับผมราคาปานกลางนะครับประมาณ สี่พัน ห้าพัน ไม่เกิน ห้าพัน นะครับผม ลองเปิดดูนะครับผมอันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม Samsung galaxy a ศูนย์ สี่ s ปัดขึ้นก็เหมือนเดิม อ่านะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่ซิมเลยนะครับผม เครื่องใหม่มาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วแต่ว่า ก็ เพิ่งจะมีเวลา แนะนำเพื่อนๆถ้าใครชอบรุ่นนี้ผมว่าคุ้มมากนะครับ ผมว่าคุ้ม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสเปคกัน สเปคก็ไปที่การตั้งค่า แล้วไปดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ นี่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ซิมผมยังไม่ได้ใส่เลย ซิมผมยังไม่ได้ใส่เลยมันเลยไม่รู้จักชื่อผลิตภัณฑ์ Galaxy เอ ศูนย์ สี่ เอส นะครับชื่อรุ่น Serial Number บอกหมดเลย โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ อธิบายไปทีละเมนูเมนูเมนูนะครับ ถัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตซอฟต์แวร์กันแป๊บหนึ่งก่อนว่าซอฟต์แวร์เวอร์ชันสิบสาม จริงไหม ตามที่ เขาเคลมมา เราลองไปดาวน์โหลดและติดตั้งดูนะครับ กำลังตรวจหาการอัปเดต เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผม เอ ศูนย์ สี่ เจ็ด เอฟ เอ็กซ์ ดับเบิล เอ็กซ์ เอส ทู บี ดับเบิลยู บี หก นะครับ เป็น เอากล้องไม่ซูม อ๋อ ซูมแล้ว ตรวจสอบล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับผมเมื่อกี้ นี่เอง เกี่ยวกับโทรศัพท์ ข้อมูลซอฟต์แวร์ เราไปดูข้อมูลซอฟต์แวร์กันนะครับผม เวอร์ชัน One ยู ไอ Core นะครับผม One ยู ไอ Core นี้ ยู ไอ มาจาก User Interface นะครับผม เป็น One User Interface Core เวอร์ชันห้า Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ นี่นะครับ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ อัปเดตระบบ เมื่อหนึ่งมกราคม คศสองพันยี่สิบสาม นะครับผม เวอร์ชัน Knox นะครับ เวอร์ชัน Knox นี้จะสแกนลายนิ้วมือได้นะครับผม เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิว นิดหน่อยให้เพื่อนๆเห็น เมนูกันทั่วไปเซ็นเซอร์กันที่ใช้ ก็จะเยอะ นะครับ ตามสไตล์ของ Samsung นั่นแหละครับผม Account ผมยังไม่ได้ใส่เลย ไม่ได้ป้อนเลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะป้อนภายหลังนะครับผม รวมไปถึงการล็อกหน้าจอ การปลดล็อกหน้าจอ เวลาลืมรหัสด้วยนะครับ อันนี้ <coughs> ก็คล้ายๆกันนะครับผม การล็อกหน้าจอก็ต้องใช้กับเครื่องสองเครื่องขึ้นไป ไม่งั้นก็ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับผมแค่เสียบปลั๊ก Type C กับ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ Type C เข้ากับมือถือนะครับ มันจะยุ่งยากกว่า Oppo หน่อยนึง แต่ก็ทำได้นะครับผม เดี๋ยวไปดูล็อกหน้าจอแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เอาไม่ซูม เดี๋ยวซูมให้มันซูมก่อน โอเคนะครับผม ซูมแล้ว นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับผม การจำแนกใบหน้า ลายนิ้วมือ ซ่อนคอนเทนต์ การแจ้งเตือนที่จะแสดง โอเคนะครับ ทีนี้การล็อกยังปิดอยู่นะครับผม เราเข้าไปตั้งรหัส ส่วนรหัสนั้นจะไม่ใช้ตัวเลขเดี่ยวๆ หรือตัวอักษรเดี่ยวๆ เหมือนกับ Oppo นะครับ ชาว Oppo นะครับผม แต่แต่ Samsung นี้จะใช้ตัวอักษรปนกับตัวเลขนะครับผมหนึ่งอย่างใช้ตัวอักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวอักษร แล้วก็ใช้ตัวเลข ประมาณ สี่ ตัวอักษรถึง ห้า ตัวอักษรนะครับ Theme Wallpaper เราไปดู Theme Wallpaper หน่อยนึงอ่าโอเค ลองดูอีกหน่อยหนึ่ง มีข้อผิดพลาดแป๊บหนึ่งแสดงว่าผมลงโปรแกรมไม่สมบูรณ์ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มีทั้งบลูทูธ โหมดการบิน การใช้ข้อมูล ตัวจัดการซิม เหมือนเหมือนกัน การแชร์อินเทอร์เน็ต hotspot นะครับ มี Samsung Cloud มาด้วยครับ แล้วก็ Android Audio Set Audio ได้ด้วย แล้ว Quick Share แชร์สำหรับโทรศัพท์ใกล้เคียง โอเคนะครับ โหมดกิจวัตร เพิ่มขึ้นมา โหมดนอนหลับขับรถออกกำลังกายผ่อนคลายใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะ แนะนำเพื่อนนะครับแนะนำนะครับ แนะนำดีกว่า ดูสนิทสนมกันดี นะครับ ดูมาดูจอภาพกับแสงสว่างหน่อยหนึ่ง แสงสว่าง หรี่ได้นะครับ นะครับ จอภาพสว่างปรับมืดดู ก็จอมืด ใช้ได้เหมือนกันกับ โทรศัพท์ราคาไม่เกิน ห้าพัน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่แต่เอาความคิดเห็นของผมนะครับ ผมว่าให้มาเกินราคา ห้าพัน ด้วยซ้ำไป ก็ เสียทีแต่กล้องไม่ใช้ระบบ เอ ไอ กล้องไม่มีระบบ เอ ไอ แค่นั้นเองนะครับผมส่วนอย่างอื่นถ้าว่ามีกล้องมีระบบ เอ ไอ เข้ามา ก็คงจะแจ๋วเลย นะครับผม แจ๋วไม่ใช่แจ๋วคนใช้นะครับผม ยอดเยี่ยมเลยแหละ ตำแหน่งไปดูตำแหน่ง เปิด ระบุตำแหน่งอนุญาตแอป ยังไม่มีแอปนะครับผม ใครเป็นแฟนๆ Samsung galaxy a ศูนย์ สี่ s นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีเทคนิคการใช้ เมนูต่างๆการใช้ เทคนิคต่างๆใน Samsung นะครับผม แฟนๆ Samsung คอยได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนแนะนำเพื่อนๆ เผื่อใครใช้ Samsung ตระกูล Galaxy a ศูนย์ สี่ หรือ a ศูนย์ สี่ s นะครับ ถ้าเรา a ศูนย์ สี่ s นั้นใช้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับผม มีซีมให้เลือกใช้มีความปลอดภัยส่วนตัวมีตำแหน่ง มี Google มีคุณสมบัติชั้นสูงมีการดูแลแบตเตอรี่ด้วย เซ็นเซอร์เยอะนะครับ การช่วยเหลือการเข้าถึง โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้ ก็เพียงแค่นี้นะครับผม มาแนะนำ Samsung galaxy a ศูนย์ สี่ S นะครับ กล้องหลัง สาม ตัว แต่ไม่มี เอ ไอ นะครับผม ไม่มี เอ ไอ ให้แฟลชมาหนึ่งตัว กล้องหน้าก็หนึ่งตัวนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ